ก่อนจะไปรับชมคลิปวิดีโอนะครับฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดติดตามและกดกระดิ่งแจ้งเตือนด้วยนะครับ สวัสดีครับวันนี้นะครับขออนุญาตมานำเสนอรถเข้าใหม่สักคันนะครับเป็น Toyota Corolla AE90 นะครับเครื่องเบนซินนะครับ 5AFE 1500cc คันนี้เป็นเกียร์ออโต้นะครับสีโดยรวมภายนอกก็ประมาณ 60-70% นะครับ สภาพสีทองพอใช้ได้เลยนะครับเครื่องดีเกียร์ดีนะครับวิ่งทางไกลได้นะครับน้ำไม่ดันควันไม่ไหลนะฮะไมล์นะครับขึ้นครบปกตินะครับคันนี้นะครับภาษีปี65นะครับแอร์เย็นนะครับมีเพลงฟังด้วยนะครับกระจกเป็นกระจกมือหมุนนะครับภายในสวยๆนะครับคอนโซลหน้านะครับไม่มีแตกไม่มีหักนะครับแผงประตูไม่มีแตกไม่มีหักนะครับเบาะไม่มีขาดนะครับเบาะเดิมโรงงานนุ่มๆเลยนะครับล้อแม็กขอบ15นะครับยางใหม่ด้วยนะครับช่วงล่างแน่นๆนิ่มๆนะครับเลี้ยวไม่มีดังเลยนะครับพวงมาลัยเป็นพวงมาลัย power นะครับคันนี้ภายพ่อจะเป็น JS นะฮะ สีภายนอกก็ตามสภาพเลยนะครับท่านใดหารถราคานี้อยู่นะครับ 30,000 ไม่ข้าม 40,000 นะครับก็ฝากคันนี้ไว้พิจารณาด้วยนะครับเอกสารเล่มนะครับพร้อมโอนเลยนะครับสามารถดูรถได้ที่พระราม5นนทบุรีนะครับติดต่อมาที่ 081-822-5233 หรือ 083-878-0253 นะครับเป็นเกียร์ออโต้นะครับคันนี้ใช้น้ำมันด้วยนะฮะ ท่านใดชอบนะครับหารถราคานี้อยู่ก็ มาดูรถได้ก่อนเลยนะครับไม่ซื้อไม่เป็นไรนะครับยังไงก็ต้องขอขอบคุณมากๆเลยนะครับที่ติดตามรับชมวิดีโอนะครับฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดติดตามและกดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้ด้วยนะครับเวลาผมลงคลิปใหม่ท่านจะได้ไม่พลาดรถดีคุณภาพนะครับรถดีต้องบอกต่อสวัสดีครับ